ย่าย่าจะได้
ให้คนมาดูแลอยู่นั่นแหละ
แบ่งเบา แบ่งเบาภาระย่าย่าไง ก็กินข้าวเอง เข้าใจไหม
ป๊าป๊านั่นแหละเดี๋ยวหนูจะแบ่งเบาภาระป๊าป๊าให้เองเยอะๆเลยให้ป๊าป๊าทำงานทุกวันป๊าป๊าจะได้คิดว่ามีลูกสองคนมันมันจะแตกต่างกันยังไงกับมีลูกคนเดียว เข้าใจไหม ฮะ ป๊าป๊าน่ะไม่มีเงินป๊าป๊าไม่รีบกลับบ้านเอาแต่ไปส่งของเอาแต่บอกว่าเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ ก็ไม่กลับเลยมัวแต่ไปกินเหล้าอยู่นั่นแหละใครชวนใครสั่งใครสอนให้กินฮะ บอกมาสิ บอกมาสิ ใครสั่งใครสอนให้กิน
นี่ใจไม่ดีมากเลยเห็นไหมแม่นะ
เพื่อนชวนกินหรือว่าตัวเองชวนเพื่อนกินฮะ
โอ
พูดมาดีๆ
้ ไม่ได้กินไม่ได้ไปกินเลยค่ะ
ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้หนูไปหนูไปถามพ่อเติร์กให้ว่าว่าใครชวนกันกิน
ค่ะ ไม่ได้มี
ป๊าป๊าชวนพ่อเติร์กหรือว่าพ่อเติร์กชวนป๊าป๊า
ไม่ได้ไปกินเลยค่ะ
ป๊าป๊ากินไม่จริง
ไม่ได้กิน โอ้ย
เดี๋ยวหนูก็ขว้างเหล้าทิ้งหรอก
ไม่ได้กินเลย
เออ พ่ออะไรเนี่ยไม่เหมือนพ่อน้องพีเลยไม่เห็นจะสูบบุหรี่เลยเอาแต่ตอนเช้าก็ไปทำงานไปส่งลูก อะไรก็มาป้อนข้าวลูก ป๊าป๊าน่ะคนเดียวน่ะก็ไม่ไหวแล้ว ว่านิสัยไม่ดีเป็นพ่ออะไรเนี่ยทำไมชอบกินเหล้าจังให้ไปตามคืนมาต่อคืนนั้นก็ไม่มาต้องให้ไปตามตลอดเลย ไม่คิดจะกลับบ้านเร็วๆมาดูแลลูกเข้าใจไหม ฮะ
โอ้แม่ยังมาโซโซเข้าปากปานแม่ยังเนาะ
หนูสั่งสอนเราไว้ หนูสั่งสอนไว้แล้วจำด้วยนะอย่าให้หนูบอกอีก
ผู้ได้เอาอันเขียดตีปากมันเด้อเนี่ย กูบ่ได้เอาเขียดตีปาก
จะเอาไม้แส้หนูเหรอฮะจะเอาไม้นี้เหรอ
โอ้
จะเอาไม้นี้ตีแรงๆเลยให้ฟันหักร่วงอีกเลย
โอ้ว่าเศร้าเป็น เป็นชั่วโมงก็ยังว่าเศร้าเอาอยู่เหมือนกัน
หนูก็เงิดป๊าป๊าเหมือนกัน
โอ้
แม่สั่งให้ไปส่งแม่สั่งให้ไปเอาของก็ไม่ไปเอาจะกลับบ้านอยู่นั่นแหละกลับบ้านไปแล้วก็ไม่ทำอะไรเอาแต่นอนเล่นเกม ไม่คิดจะทำงาน
นอนอย่างเดียวเลยจะนอนอย่างเดียวเลย
นอนอย่างเดียวไม่ได้มันไม่ได้สมาธิเข้าใจไหมมันไม่ได้สมองมันไม่ได้ความรู้
ว่าน่ะ
ที่จะที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองเดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าไปสร้างบ้านที่อื่นเลยเอาไหม
เอาค่ะ
ไปเลย
รำคาญมากเลย
ไปไหนก็ไปเลย
อยากไปสร้างบ้านอยู่ที่อื่นแล้วอยู่คนเดียวแล้ว
ไปเลยไปเลย
หนวกหูมากเลย
หนูไล่ออกจริงๆป๊าป๊าจะไปไหนก็ไปเลยไปในป่าก็ไปเลย ไปไหนก็ไปเลยเดี๋ยวยุงก็กัดหรอก ยุงก็กัดตายพอดี เอออยู่บ้านเนี่ยสบายกว่าจังอีกตั้งเยอะ เปิดแอร์เย็นไม่ไม่มียุงเยอะด้วย ป๊าป๊าน่ะนิสัยไม่ดีหนูไม่รักป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าออกไปไหนก็ปอกไป
ดูว่าฝนจะตกแล้วเนี่ย
ใช่ไหมพูดแล้ว
ส่งทิ้งไว้ ส่งมันทิ้งไว้